สวัสดีค่ะ เมย์ เทย์เลอร์ค่ะสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็เป็นการแบ่งปันประสบการณ์จากการทำธุรกิจออนไลน์ในเวลา หก ปีที่ผ่านมาก็เริ่มทำแต่เดือนมกราปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ก็ หก ปีกว่า หก ปีกับอีก สาม เดือนใช่ไหม นอกจากนี้มันก็ท้ายวิดีโอคลิปนี้มันก็จะแนะนำสามธุรกิจที่น่าทำสำหรับมือใหม่หากว่าคุณเพิ่งจะ มาสนใจเรื่องของการทำเงินธุรกิจออนไลน์ หรือว่าต้องการหารายได้เสริม หรือว่าทำคุณอาจจะทำธุรกิจออนไลน์ทำรายได้ full time อยู่แล้วต้องการหา รายได้ช่องทางอื่นก็อย่าลืม ติดตามนะคะ ก็ท้ายวิดีโอคลิปนี้ก็มีบทเรียนสำคัญก็จะมี สิบ อันด้วยกันก็คือ ให้ถ้าหากว่าคุณ พิจารณาที่จะโอ้จะคิด ตัดสินใจไม่ได้ว่าคุณจะทำธุรกิจไหนดีก็แนะนำให้สร้างธุรกิจที่ควบคุมได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีที่สุดอะค่ะ ก็คือสามารถที่จะเก็บรายชื่อลูกค้าได้ ไม่พึ่งพาแพลตฟอร์มไหน ก็อย่างเช่นคุณมีเว็บไซต์ของตัวเอง มีอีเมล มีบัญชีรายชื่อ มีบัญชีอีเมลของของก็คือทำ email marketing ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจโมเดลไหนก็ตามอะค่ะ ก็แนะนำอันดับหนึ่งก็คือจะต้องเก็บบัญชีรายชื่อลูกค้า เพราะว่าถ้าคุณไปพึ่งพาคนอื่นอย่างเช่น YouTube Amazon Etsy Redbubble ก็เหมือนกับว่าไปพึ่งพาอาศัยบ้านของคนอื่น ซึ่ง ก็อำนาจสิทธิ์ขาดก็อยู่ที่แพลตฟอร์มนั้นๆนะคะ ก็เป็นไปได้ ก็ หลายๆคนที่ทำเงินได้ full time เงินเยอะมาก อยู่ๆก็โดนปิดบัญชีประมาณนี้ค่ะ ก็ นอกจากนี้คนที่เปิดอ่านอีเมลอันนี้เป็นสถิติ อันนี้เป็นอีเมลที่ภาษาไทยที่เมย์ส่งให้นักเรียนนะคะ ก็มี คนเปิดอ่านประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเปรียบเทียบกับแพลตฟอร์มอื่นเช่น Facebook YouTube เนี่ยจะมีคนดูแค่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนติดตามเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเมย์ก็ยังทำ YouTube อยู่เพราะว่าลูกค้าที่ติดตามทาง YouTube เป็นลูกค้าที่มีคุณภาพก็คือต้องการที่จะมีความก้าวหน้าในชีวิตจริงๆ ก็คือมา มา ก็คือใช้ YouTube เพราะว่าต้องการที่จะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆนั่นเอง อันดับอันที่สองคือสร้างธุรกิจที่ขายได้ สามถึงห้า เท่าของรายได้ต่อปีก็จะ ในธุรกิจเนี่ยก็จะดูว่าเอารายได้ต่อปีเท่าไหร่เขาจะแล้วก็คิดราคาขายอยู่ที่ สามถึงห้า เท่าอันนี้มันก็มาสนใจเรื่องของการทำเอเจนซี่ค่ะ ก็เป็น เอ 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 ย่อมาจาก เอ ไอ Marketing Agency ก็คือเป็นเอเจนซี่ที่ทำการตลาดก็ใช้ เอ ไอ นั่นเอง ก็ ก็สามารถจะขายได้ ห้าถึงสิบ เท่า เพราะว่าเป็น เกี่ยวกับ เอ ไอ อะค่ะ อันที่สามคือเริ่มธุรกิจที่เกี่ยวกับเทรนด์ที่ยังมี ยังไม่มีคนรู้หรือว่ามีคนรู้ไม่มาก ก็ตอนนี้ เอ ไอ กำลังมาแรงอะค่ะ ก็ตัวอย่างที่หากว่าคุณรู้ว่าเทรนด์ไหนที่กำลังมาแรง แล้วก็ที่ยังมีคนรู้ไม่เยอะ คนมือคนที่ลงมือทำไม่เยอะ ก็ยกตัวอย่างเมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่มีเริ่มทำธุรกิจ Low Content Publishing ก็ขายพวกสมุดโน้ต พวกสมุดระบายสี พวก สมุดคัดลายมือประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นหนึ่งใน สาเหตุหลักๆที่ทำเงินเจ็ดหลักได้เร็วก็เพราะว่ามีคนรู้เพิ่งมาเยอะค่ะ ก็เป็นธุรกิจที่แบบเพิ่งเปิดตัวประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้ก็ยากมากนะปีสองพันยี่สิบห้าเนี่ยคนทำเยอะมาก อันดับสี่ธุรกิจทำเงินได้ทุกเดือนนะคะเขาถามว่ากลับไปได้ย้อนกลับไปได้หกปีที่ผ่านมาก็คือจะเริ่มทำธุรกิจที่สามารถที่จะทำเงินได้ทุกเดือนค่ะถึงได้ชอบธุรกิจ เอ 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 เพราะว่าลูกค้าเนี่ยจ่ายค่าบริการทุกเดือนมีรายได้ที่แน่นอนนั่นเอง อันดับห้าก็คือการสร้างแบรนด์นะคะ ก็คือการสร้างแบรนด์ส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ส่วนตัวหรือว่าเป็นสำหรับธุรกิจสำหรับบริษัทจริงๆอะค่ะ การสร้างแบรนด์มีความสำคัญมากๆ ก็ไปเปิด YouTube เอ่อ channel นี้ก็คือเริ่มรู้สึกว่าจะจำไม่ผิดไม่เริ่มทำธุรกิจสมุดโน้ตมาลง Content Publishing เมื่อเดือนมกราคมปีสองพันสิบเก้า แต่ว่าเพิ่งจะแบบเริ่มแบ่งปันประสบการณ์ที่จากทำธุรกิจเนี้ยธุรกิจสมุดโน้ตเมื่อเดือนเมษายนสองพันสิบเก้าอะค่ะ ก็ยังตั้งแต่นั้นมาก็ทำมาหกปีแล้วก็ยังมีคนติดตามอยู่อะค่ะ ตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้า ลูกค้าที่แบบรุ่นแรกๆที่ติดตามก็ยังติดตามกันอยู่ก็ขอบคุณมากๆค่ะว่าคุณเป็นหนึ่งในกลุ่มคนนั้น อันที่หกก็คือสร้างระบบการทำงานให้ลูกค้าหรือธุรกิจ ก็ถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับธุรกิจโมเดลอื่น ไม่ว่าจะเป็น Print on Demand ธุรกิจสมุดโน้ต Affiliate Marketing ขายสินค้าดิจิทัล พวก Coaching ประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นการแบบขายก็คือขายครั้งเดียวก็คือสมมติว่าสินค้าดิจิตอลหรือคอร์สประมาณนี้ก็เหมือนกับขายครั้งเดียวแต่ว่าถ้าหากคุณสร้างระบบการทำงาน ซึ่งตอนนี้ใช้ เอ ไอ ช่วยทำได้ สร้างระบบการทำงานให้ให้ลูกค้าก็คือเหมือนกับว่าลูกค้าก็จะพึ่งพาคนก็คือจะว่าเป็นลูกค้าในระยะยาว เพราะว่าคุณก็จะทำแบบว่าให้บริการรายเดือนใช่ไหมดูแลระบบการทำงานประมาณนี้ค่ะ ไม่ใช่เน้นแค่การบริการ เพราะว่าการที่คุณสร้างระบบให้ลูกค้าเนี่ยลูกค้าก็จะเห็นคุณค่ามากกว่าค่ะ แล้วก็พอใจที่จ่ายค่าบริการรายเดือนระยะยาว อันดับที่เจ็ดก็คือ จะต้องใช้ก็คือ เอ ไอ เพิ่งจะมาเปิดตัวได้ไม่ถึงสองปีใช่ไหมก็เพิ่งจับใหม่อยู่อะค่ะ ก็ตอนนี้ตัวเองก็เรียนรู้การใช้ทำใช้ เอ ไอ ทำทำงานยังไงให้เร็วขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ช่วยในเรื่องของธุรกิจช่วยในเรื่องของการสร้างระบบให้ลูกค้ายังไงอะค่ะก็ก็คือจำเป็นจะต้องศึกษาเรื่องของการใช้ เอ ไอ โดยเฉพาะ เอ ไอ Automation ประมาณนี้ค่ะ อันที่แปดก็คือทำ High Ticket ราคา ห้าถึงหก หลัก ถ้าเป็นไปได้คิดค่าบริการ ห้า หลัก ก็คือจากประสบการณ์ส่วนตัวในการทำธุรกิจออนไลน์ที่แจ้งก็คือทำมา หก ปีแล้ว ก็โดยเฉลี่ยลูกค้าคนที่ติดตามโดยเฉลี่ยนะคะประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ที่จ่ายค่าราคา หก หลักอะค่ะ ก็คือซื้อแบบหลายคนก็ซื้อแบบเกือบทุกคอร์สประมาณนี้ บางคนก็ติดตามไม่ได้ซื้ออะไรเลย ก็ สองสาม ปีผ่านไปเพิ่งจะมาซื้อประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าซื้อครั้งเดียวก็ประมาณ ห้าหก หมื่น ก็หลายๆคนที่แบบติดตามมานานไม่เคยแบบซื้อคอร์สอะไร แต่ว่าพอซื้อ ซื้อโปรแกรม coaching แรกก็จ่าย ห้าหกหมื่น บางคน เจ็ดแปดหมื่น ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็รวมๆแล้วก็มีหนึ่งบางคนก็ซื้อแบบคอร์สเล็กราคาแบบ ห้าพัน แปดพัน หมื่นหนึ่งก็รวมๆก็ประมาณ หกหลักก็คือแสนหนึ่งก็อยู่ที่ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะถ้าหากว่าคุณ มีสินค้าบริการมีลูกค้าของตัวของตัวเองแล้วไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออนไลน์สินค้าดิจิทัลหรือว่าเป็นการให้บริการนะคะก็แนะนำให้คุณ มีราคาที่จะเป็นราคา high ticket นะคะรับรองได้ว่าประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ จ่ายแน่นอนนะคะที่เขามีกำลังทรัพย์พร้อมที่จะลงทุน หาความรู้ให้ตัวเองหรือว่าลงทุนเรื่องของการการธุรกิจประมาณนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าธุรกิจที่ของคุณเนี่ยเป็น เป็นธุรกิจ ประเภทไหนค่ะก็มั่นใจอะค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าจำนวน หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าของคนในตอนเนี้ยพร้อมที่จะจ่ายราคาหกหลัก อันที่เก้าคือเลือกธุรกิจโมเดลที่เหมาะกับความสนใจของตัวเองแล้วก็เทรนด์แล้วก็ขอเพิ่มอีกอันหนึ่งก็คือเน้นมากๆนะคะที่ ทำเงินทุกเดือนนะคะ อย่างสม่ำเสมอ อย่าง แน่นอนประมาณนี้ก็คือเป็น ก็ถ้าหากว่าคุณเลือกธุรกิจโมเดลอื่นใช่ไหม ก็จะ รายได้บางเดือนได้น้อยบางเดือนไม่มาก็คือรายได้ไม่สม่ำเสมอก็สรุปก็คือทุกวันที่หนึ่งของทุกเดือนคุณจะต้องหาลูกค้าใหม่ ก็คือทุกวันที่หนึ่ง รายได้เป็นศูนย์แต่ถ้าหากว่าคุณเลือกธุรกิจโมเดลที่ลูกค้าจ่ายค่าบริการทุกเดือนอ่ะคุณวันที่หนึ่งของทุกเดือนรู้เลยว่าอ๋อฉันมีลูกค้า สมมติว่าคิดเขาหนึ่งหมื่นบาทฉันมีลูกค้าสิบคนก็แสนนึงก็รู้ว่าอ๋อมีลูกค้าเดือนนี้มีก็คือรู้แล้วว่า ก็คือทุกวันที่หนึ่งอ่ะไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ก็คือสรุปง่ายๆประมาณนี้ก็ ก็จะจะเน้นนะคะว่าส่วนตัวแล้วตอนนี้ก็จะเน้นเรื่องของ เอ ไอ ก็อย่างที่แจ้งก็ทำ Marketing Agency แล้วก็ทำ YouTube Automation ก็จะจ้างคนอื่นทำเพราะว่า ก็มาถึงเคล็ดลับอันที่สิบก็คือ เมื่อคุณทำเงินจากธุรกิจออนไลน์ได้แล้วไปลงทุน ซื้อหุ้นอสังหาริมทรัพย์หรือว่าไปลงทุนธุรกิจ ชนิดอื่นโมเดลอื่นที่สามารถที่จะทำเงิน ได้ค่ะก็ก็ก็ถ้าเป็นไปได้ก็จะเป็น passive income ก็คือลงทุนลงแรงครั้งเดียวแล้วก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้ระยะยาวก็ประมาณนี้ ยอดตรงนี้ก็จะเป็นหลักๆก็ค่ะก็บทเรียนสำคัญ ก็สรุปก็คือให้คุณเลือกโมเดลที่มีตัวเองมีความสนใจเป็นหลักแล้วก็เทรนด์ด้วยก็หากว่าคุณมีความสนใจเรื่องของ เอ ไอ ก็แนะนำเลยค่ะที่อะไรตอนนี้ที่เกี่ยวกับ เอ ไอ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ที่ใช้ เอ ไอ ประมาณนี้หรือว่าทำ เอเจนซี่เป็น อ่า Triple A เอ ไอ Marketing Agency ถ้าหากว่าคุณ อพอมีประสบการณ์ประมาณนี้หรือว่าสนใจที่จะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆสนใจที่จะเป็นก็คือเปิดธุรกิจ ของตัวเองโดยแท้จริง แล้วก็ต้องการที่จะขายธุรกิจได้ภายใน สามถึงห้า ปีก็ก็เป็นอีกอีกธุรกิจโมเดลหนึ่งที่คุณอาจจะสนใจค่ะ เป็นการทำอ่า marketing agency ก็มันก็ในอนาคตก็จะแบ่งปันประสบการณ์ที่ได้จากการทำธุรกิจนี้ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเพิ่งจะเริ่มเป็นทางการได้ไม่นานอ่าแล้วก็ให้ทำ email marketing ด้วยไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจไหนอะค่ะ ให้เน้นในการแบบเก็บบัญชีรายชื่อลูกค้า ก็ถือได้ว่าคุณเป็นเจ้าของก็เป็น asset ก็คือถือว่าเป็นเป็นสินทรัพย์ออนไลน์ว่างั้นเถอะก็คือการทำ email marketing ซึ่งไม่ได้เริ่มทำมาเกือบสองปีแล้วก็ส่ง แต่มันก็ไม่ได้แบบเพิ่มไม่ได้อ่า ไม่ได้มาโปรโมท email marketing ตัวเองตอนนี้ก็จะจะเริ่มเพราะว่าที่เซตไว้ที่แจกของฟรีก็ไม่ได้เช็คว่าใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ไง ก็หรือว่าคุณจะติดต่อเมย์มาทางไลน์ก็ได้ค่ะ คุณจะต้องการที่จะติดตามเมย์ทางอีเมลอะค่ะ ก็ส่งอีเมลของคุณที่คุณสะดวกรับข่าวสาร มันก็ส่งโดยเฉลี่ยค่ะ ก็อย่างน้อยหนึ่งฉบับต่ออาทิตย์เนี่ยยกเว้นว่ามีฐานะอาจจะมีแบบอะไรที่แบบสำคัญสำคัญอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็สร้างธุรกิจระยะยาว แล้วก็เน้นให้สร้างธุรกิจที่คุณสามารถจะขายได้ ธุรกิจที่ทำเงินได้ทุกเดือน ไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ ไม่เริ่มต้องเริ่มจากศูนย์ทุกเดือนประมาณนี้ค่ะ ก็รู้แล้วเอาฉันมีแล้วคิดลูกค้าอ่าลูกค้าที่จะค่าบริการเท่าไหร่ แล้วก็จำนวนกี่คนก็รู้ ก็คือสามารถรู้ได้ว่าอ๋อฉันมีรายได้ประมาณนี้ก็คือคาดการณ์ได้ค่ะ เพราะว่าธุรกิจอื่นเนี่ยคุณไม่สามารถรู้ได้ว่าอ๋อเดือนนี้จะทำเงินได้มากหรือได้น้อยประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เน้นถ้าเป็นไปได้ให้ทำราคา high ticket นะคะ ก็อย่างที่จ้าคุณมีลูกค้ามีธุรกิจอยู่แล้ว ก็แนะนำให้เพิ่มอะไรที่ที่แบบเป็นพรีเมียมประมาณนี้ค่ะ ก็รับรองได้ว่า หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ของลูกค้าและคนติดตาม พร้อมที่จะจ่ายสินค้าและบริการเนี่ยนะคะ เป็นหกหลักก็คือเป็นแสน ก็เลือกธุรกิจบริการที่เหมาะกับความสนใจของตัวเองนะคะ ก็เป็นพวกเทรนด์พวกทำเงินได้เงินได้ทุกเดือน แล้วก็อันสายก็คืออย่าลืมนะคะหากว่าก็คืออันนี้ก็จะเป็นอีกอีกอ่าปัจจัยสำคัญอีกอันหนึ่งที่เน้นก็คือให้คุณเริ่มศึกษาเรื่องของ personal finance เรื่องของการลงทุนการเงินส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็เรื่องของการลงทุนนะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ไม่ภูมิใจตัวเองมากๆ ก็คือทำธุรกิจออนไลน์จนสามารถที่จะเอาเงินไปลงทุนซื้อหุ้น แล้วก็ตอนนี้ก็ซื้อบ้านหลังแรกของตัวเองที่นิวซีแลนด์ก็ขอย้ำไม่ถูกค่ะราคาบ้านก็ไม่ถูก ก็เพราะว่าศึกษาเรื่องของ personal finance แล้วก็ investing นะคะ ก็ซื้อ ทำเงินจากธุรกิจออนไลน์ได้เราก็ไปซื้อหุ้น ซื้อหุ้นเสร็จก็ซื้อบ้านหลังแรกก็ไปสู่เรื่องของการลงทุนเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็นบทเรียนสิบบทเรียนสำคัญในการทำธุรกิจออนไลน์ อันนี้ก็จะเป็นหลักๆประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นเป็นเป็นจุดที่ถามว่าตัวเองย้อนกลับไปได้ หก ปีที่ผ่านมานี้ย้อนเวลากลับไปได้เนี่ย ก็จะบอกตัวเองว่าเนี่ยให้ทำตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ให้ทำนี้ก็คือเป็นสิบ สิบอ่า หลักการสำคัญในการก็ยกเว้น เอ ไอ ใช่ไหม เอ ไอ เพราะว่า เอ ไอ นี่เพิ่งจะเปิดตัวได้ไม่ถึง สอง ปี ก็ขอย้ำนะคะหากคุณต้องการที่จะมีความก้าวหน้า ต้องการที่จะทำเงินได้เร็วกว่าคนอื่น ต้องการที่จะทำงานได้เร็วกว่าคนอื่น ก็ให้ศึกษาเรื่องของ เอ ไอ ค่ะ ก็สำคัญมากๆ แล้วก็ อ่า ก็คิดว่าคงจะมีประมาณนี้ แล้วก็อย่างที่แจ้งในอนาคตก็จะแบ่งปันเรื่องของ เอ ไอ เรื่องของการทำ Marketing Agency ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ถามว่าคุณสนใจใน ที่จะติดตามไหมก็ดูดูที่ รู้สึกว่าอันนี้มีประมาณ สามร้อย กว่าคลิปที่ Channel เมย์ เทย์เลอร์ ค่ะวิดีโออ๋อที่อันนี้เกือบลืมแนะนำสามจุดที่น่าทำสำหรับมือใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า ก็เป็น YouTube เอ ไอ Automation นะคะซึ่งคุณสามารถทำเงินได้จาก Google AdSense Affiliate Marketing Coaching ขายคอร์สออนไลน์ แล้วก็ขาย Digital Products Digital Products แต่ว่าการทำ YouTube ก็ใช้เวลาค่ะ ก็ประมาณ หกถึงสิบสอง เดือนก็ใช้เวลานานกว่าที่จะทำเงินได้ แต่ว่าก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือ ให้ทำโปรโมทสินค้าของคนอื่น ถ้าคุณไม่ไม่มีสินค้าของตัวเอง ก็อย่างที่แจ้งตัวเองใช้ YouTube อยู่ก็เพราะว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ คนติดตามมีคุณภาพประมาณนี้ค่ะเขาก็คือเขาต้องการที่จะศึกษาหาความรู้ต้องการ แล้วก็พอมีกำลังทรัพย์ที่จะซื้อสินค้าบริการ ถ้าคุณมีทำโค้ชอยู่แล้วทำพวก coaching ขายคอร์สออนไลน์ประมาณนี้ก็แนะนำให้คุณเปิด YouTube Channel แล้วก็สอนหัวข้อที่เกี่ยวกับ ที่ที่คุณสอนเกี่ยวกับสินค้าบริการหรือว่าหัวข้อที่คุณสอนเนี่ยก็แจกเนื้อหาฟรีเพื่อสร้างความเขาเรียกว่า authority ก็คือเป็น เป็นก็คือลูกค้าจะได้รู้ว่าอ๋อคุณคุณรู้เกี่ยวกับหัวข้อที่สอนจริงประมาณนี้ค่ะ ก็หยุดหยุดก็ออกนอกเรื่องนิดนึง YouTube เอ ไอ Automation ก็ แนะนำถ้าคุณไม่ต้องการที่จะรอทำเพราะว่า Google AdSense คุณจะต้องมีคน subscribers หนึ่งพัน ภายใน สิบสอง เดือน ก็คือต้องมี subscribers หนึ่งพัน คน แล้วก็มียอดดูวิดีโอประมาณ สิบสี่พัน ชั่วโมงภายใน สิบสอง เดือน ก็ใช้เวลากว่าจะประมาณ หกถึงสิบสอง เดือนกว่าจะเขาจะอนุมัติทางทางทาง YouTube อนุมัติ นี้คุณสามารถที่จะทำเงินจากการโปรโมทสินค้าของคนอื่นได้ Affiliate Marketing อันนี้ไม่ได้ทำประมาณ ก็ได้ค่ะประมาณสี่ สี่แสนกว่าภายใน หก ปีก็ทำเรียกว่าเป็นรายได้เสริมเป็นเป็นเป็นไม่ได้ทำจริงจังก็ใช้ได้นะคะนี้ก็แนะนำถ้าเป็นไปได้ก็โปรโมทสินค้าพวก High Ticket อย่างเงี้ยประมาณนี้แล้วก็ เอ ไอ Automation Agency ก็อย่างที่แจ้งก็คือจะเน้นชอบที่เป็น เอ็ม อาร์ อาร์ Monthly Recurring Monthly Recurring Revenue ก็คือทำเงินได้ทุกเดือน ก็คือ Sellable ก็ขายได้ Scalable แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือธุรกิจที่สามที่แนะนำก็คือการสร้างแบรนด์ของตัวเองค่ะ หรือว่าจะทำพวก coaching ถ้าคุณมีธุรกิจอยู่แล้วก็สร้างแบรนด์สำหรับธุรกิจของคุณเองอะค่ะ คุณก็จุดนี้ก็สามารถทำเงินได้ ก็แน่นอนกับ Marketing พวก High Ticket Coaching พวกคอร์สออนไลน์ พวกสินค้า พวก Digital Products ก็ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ตัวเองก็อย่างที่แจ้งตัวเองก็จะเน้นทำ Triple A ตัวนี้ แล้วก็จ้างคนอื่นทำ จ้างอ่า freelancer ทำ YouTube เอ ไอ Automation แล้วก็ยังทำอยู่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นก็ตัวเองจะทำเพิ่มมาตอนนี้ก็คือทำการสร้างแบรนด์ส่วนตัวแล้ว ตอนนี้ก็เพิ่มมาทำเป็นการสร้างแบรนด์เป็นธุรกิจอ่าธุรกิจสำหรับการทำ Marketing Agency ก็แนะนำก็เป็นสามธุรกิจหลักที่ตัวเองทำอยู่ถึงได้แนะนำให้คนที่สนใจทำสำหรับมือใหม่ธุรกิจนี้อาจจะเหมาะกว่านะคะอันที่หนึ่งกับอันที่สามเนี่ยอาจจะเหมาะกว่าแต่ว่าถ้าหากคุณก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวถ้าเป็นไปได้ก็จะเริ่มทำเอเจนซี่ตั้งแต่หกปีก่อนนะคะเพราะว่าเรื่องของอย่างที่แจ้งก็จุดหลักๆเลยก็คือสามารถที่จะขายได้สามารถที่จะมีทีมงานของตัวเองได้ขยายธุรกิจได้แล้วก็ขายได้ภายใน สามถึงห้า ปีถ้าคุณทำจริงจังเพราะจริงจังเพราะว่าเขาจะดูว่าอ๋อคุณทำปีหนึ่งเนี่ยโดยเฉพาะที่แบบมีลูกค้าจ่ายค่าสินค้าและบริการทุกเดือนเนี่ยก็จะมีโอกาสขายได้ประมาณส่วนใหญ่ก็ สามถึงห้า เท่าแต่ถ้าเป็น เอ ไอ ประมาณ ห้าถึงสิบ เท่าของรายได้ของแต่ละปีก็ชอบธุรกิจโมเดลนี้ค่ะก็คืออย่างที่แจ้งเป็น monthly recurring revenue ก็สามารถทำเงินได้ทุกเดือน sellable ขายได้ scalable สร้างทีมงานได้ประมาณนี้ค่ะก็เป็นไปได้ที่จะทำเงินมากกว่า หนึ่งแสน ยู เอส ต่อเดือนสำหรับธุรกิจนี้แต่ถ้าคุณเพิ่งเริ่มทำยังไม่ค่อยยังไม่เคยทำธุรกิจออนไลน์เป็นมือใหม่ก็แนะนำอันที่หนึ่งกับอันที่สามแต่ถ้าหากคุณมีความมั่นใจในตัวเองพอมีประสบการณ์เรื่องของการตลาดแล้วก็เป็นคนที่แบบมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จจริงๆก็แนะนำให้คุณทำอันนี้ค่ะอันที่สองทำอ่า Triple A เลยเพราะว่าโอกาสที่คุณจะเกษียณอายุได้เร็วเนี่ยก็จะเป็นก็มีมากกว่าในการทำธุรกิจอื่นก็อย่างที่แจ้งก็อันที่สามนี่เมย์ก็ทำมานานแล้วอะทำมา ห้าหก ปีแล้วทำมาหกปีแล้วแต่ว่าอย่างที่แจ้งก็คือทำเงินได้ดีนะคะก็เป็นเกือบเกือบเกือบจะ เกือบจะแปดหลักประมาณนี้ใช่ไหมคะเกือบเกือบเกือบประมาณนี้แต่ว่าที่ที่ที่เป็นเรียกว่าเป็นข้อเสียก็คือ ก็รายได้ไม่แน่นอนนะคะรายได้ของแต่ละเดือนก็ไม่แน่นอนแต่ว่าอย่างที่แจ้งทำเงินคุณเป็นไปได้ที่คุณสามารถทำเงิน เจ็ดแปด หลัก แล้วก็ถ้าหากคุณตัดสินใจที่จะสร้างแบรนด์ของตัวเองทำธุรกิจ coaching ก็แนะนำให้ทำ YouTube ด้วย ก็ไม่เปิด YouTube ก็คือเริ่มอัปโหลดคลิปแรกเดือนเมษายนปี สองพันสิบเก้า ใช่ไหมแล้วก็ภายใน หนึ่ง ปีภายใน สิบสอง เดือนมียอด subscribers แค่พันคน แต่ก็สามารถทำเงิน เจ็ด หลักได้แล้วค่ะ ซึ่ง คนใส่จะจะบอกว่าอ๋อไม่จริงไม่จริงหรอกคุณจะต้องมีคนติดตามยอด subscriber เป็นหมื่นซึ่งไม่จริงนะคะ ซึ่งไม่พิสูจน์แล้วว่า ก็ตอนนี้ทำมา ห้า หก หก ปีแล้วก็ยอดคนที่ติดตามก็แค่ ห้าพัน กว่าคนเอง ก็ขอเน้นย้ำว่ายอดไลค์ยอดแชร์ ยอด subscribe ไม่สำคัญเท่ากับ การที่คนติดตามเนี่ยเขาจ่ายเงินซื้อสินค้าและบริการของคุณนะก็ขอย้ำว่าเป็นไปได้ค่ะ มียอด subscriber แค่ หนึ่งพัน คนที่จะสามารถทำเงิน เจ็ด หลักได้ก็ไม่ได้จ่ายค่าโฆษณาก็ประมาณนี้ ก็โดยก็สรุปก็ให้คุณพิจารณา สาม โมเดลนี้เป็นหลัก จะได้หากคุณไม่ต้องการเสียเวลาหาหา ข้อมูลเองประมาณนี้ ซึ่งใช้เวลาใช่ไหมกว่าจะหาข้อมูลได้ปฏิปต่อได้ก็แนะนำให้คุณเริ่มทำหนึ่งในสามธุรกิจที่เมย์แนะนำมาค่ะ นี่นะคะคุณต้องการที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมสนใจมอนิเมนก็มีธุรกิจที่หนึ่งกับที่สามก็มีมีคอร์สมีพวก coaching สอนแล้วถ้าคุณสนใจ ก็อันที่สองก็เพิ่งเพิ่งจะทำก็ยังไม่มีค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะ ทำมีแบบมีสอนอะไรไหมประมาณนี้ แต่ว่าอาจจะมีแบบว่าเป็น coaching รายชั่วโมงมัน แต่ว่าเป็นโปรแกรมระยะยาวนี่ไม่แน่ใจว่าจะมีไหมค่ะ ก็อันนี้ ถ้าคุณสนใจก็จะทิ้งลิงก์รู้สึกว่า Bitly มี ปัญหาเรื่องของรูปค่ะ โหลดรูปไม่ได้ก็รูปอันนี้ก็คือเป็น รูป อุ๊ปส์ ก็เป็นรูปอันนี้ อ๋อ ก็เป็นรูปอันนี้ค่ะ ก็เป็นรูปอันนี้ค่ะ รู้สึกว่าเมื่อกี้เข้าไปแก้ไขแล้ว Bitly มีปัญหาเรื่องของรูป ก็เป็นอันนี้ค่ะ เป็นหลักฐานก็อย่างที่แจ้งค่ะ ก็คนหนึ่งในสาม หนึ่งถึงสาม ก็ถ้าเป็นหลักห้าหลักก็หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ที่จ่ายห้าหลักค่ะ ถ้าเป็นหลักแสนหกหลักก็ประมาณหนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ก็มีหลักฐานให้ดูเขาว่าคนเขาจ่ายเงินจริงก็ สามหมื่นเจ็ด สามหมื่นหก สี่หมื่น ประมาณนี้ค่ะ ก็มีไม่มีโปรโมชั่นนะคนสนใจในการสร้างแบรนด์ออนไลน์ก็มีโปรโมชั่นจนถึงวันที่ สิบห้า ก็ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาเต็ม แล้วก็แถม Content Marketing เก้าสิบ ชิ้น แล้วก็มีอ่า ให้ก็แล้วก็ช่วย set up ระบบส่งอีเมลให้ฟรีด้วย ถ้าคุณสนใจเข้ามาอ่านรายละเอียดได้เมย์ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะคะ ก็แล้วก็มีเกี่ยวกับ YouTube เอ ไอ Automation ก็มีแล้วก็ Mini Course สิบตลาดทำเงินนี่ก็เสร็จแล้วนะคะก็คุณสามารถที่จะคลิกเข้าไปอ่านรายละเอียดได้ประมาณนี้อันนี้เป็นอันนี้คลิกได้นะคะที่อันที่บอกว่าอ่านรายละเอียดคลิกที่นี่ก็คลิก คลิกเข้าไปดูได้ อันนี้ก็เป็นอันนี้รู้สึกว่าจะเป็น YouTube ใช่ไหมเอ่ย ก็เข้าไปคลิกแล้วก็เข้าไปแล้วก็ไปเป็น playlist เกี่ยวกับการสร้างแบรนด์ออนไลน์นะคะก็ เข้าไปคุณสามารถที่จะคลิกแล้วก็เข้าไปดูได้อันนี้ลืมเดี๋ยวไม่จะเข้าไปเพิ่มอ่านรายละเอียดคลิกที่นี่เพราะตอนแรกที่ที่ไม่ได้ใส่คำว่าอ่านอ่านรายละเอียดคลิกที่นี่มีคนส่งข้อความมาทางไลน์บอกว่าก็ไม่รู้ว่าคลิกได้ประมาณนี้ก็เลยมาเพิ่มให้อันนี้เดี๋ยวจะเข้าไปเพิ่มให้เพราะว่าเดี๋ยวมีคนส่งข้อความมาถามอีก ก็คิดว่า บทเรียนสิบบทเรียนที่สำคัญในวันนี้ที่เมย์นำมาฝากคุณก็จะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยค่ะก็ คัดเลือกเอาเคล็ดลับหลักๆที่ตัวเองคิดว่ามีประโยชน์กับคนที่ติดตามคุณสามารถที่จะใช้นำไปใช้กับธุรกิจของคุณได้จริงแล้วก็ไปช่วยในเรื่องของการประกอบการตัดสินใจคุณอาจจะคิดว่าอาจจะสนใจในการทำธุรกิจออนไลน์แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะทำธุรกิจไหนนี่ประมาณนี้ก็อย่างที่แจ้งก็คือแนะนำเนี่ยค่ะสามธุรกิจ ที่ที่ที่เพิ่งที่เมย์อธิบายมาก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้เมย์ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ